อาหารเช้าพับจะเอาอะไร เอาอูบอยกับหมักก้าไหม ฮะ เอาอูบอยหรือว่าเอาแวลลิง
No.
เอานม นมน่ะมันก็คือแวลลิงแต่นมนี่นมอันไหน
No.
เอาเหมือนพี่ภูมิเหรอ
Um, no.
อันนั้นของพี่ภูมิอย่าเพิ่งไปยุ่งของเขา บอกว่าอย่าเพิ่งโยงของเขา เอาให้เคลียร์ อืมเอาละเอาละเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง นะเอาจะจะกินเหมือนพี่ภูมิใช่ไหม เดี๋ยวงั้นแม่ทำให้ ไปปลุกพี่ภูมิก่อนไป ไปเรียกภูมิก่อนเร็วๆ ไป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  ไปเรียกภูมิภูมิก่อนเบิ่งเบิ่งเอาละเริ่มละเริ่มละ อืม อืมดูนะ ดูนะ อืมอืมเดี๋ยวมีความกันทีเนี้ย ยิบนิดยิบหน่อยก็เอาไปเรียกพี่ภูมิก่อนไป เร็วๆ อันนี้ของภูมิเออไปเรียกภูมิก่อนเร็ว
No.
ๆนมหรือจะเห็นไหมสับสนนะเนี่ยปั๊บจะเอาอะไร
No.
นมหรือโอวัลติน อันเว้าบ่เคลียร์นะเจ้าของอะนะพ่อแม่ให้อย่างหนึ่งให้บ่คืออ้ายก็สิเอาคืออ้ายเด้อเดี๋ยวที่เนี่ย อืม <laughs> อะไรดิ อันเนี้ย อันนี้ใช่ไหมที่เจ้าเอา นม อ้นครับหาใส่เสื้อผ้าก่อนลูกป่ะ